ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราขับรถนะครับ แล้วความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เป็นสัญญาณ alarm เตือนขึ้นมานะครับ จากร้าน GPS DD นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านบะหมี่โหน่งช่าช่าช่าบะหมี่เกี๊ยวนะครับ นี่ครับพี่โหน่งครับ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศของร้านนะครับ บรรยากาศของร้านโหน่งช่าช่าช่าบะหมี่เกี๊ยวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาติด GPS DD นะครับ รุ่น GDD S สอง หนึ่ง A นะครับ รุ่นนี้นะครับติดตั้งง่ายมากนะครับ ตำแหน่งแม่นยำนะครับ ตามรถแบบเรียลทามนะครับ แจ้งเตือนตอนขับรถเร็วนะครับ แจ้งเตือนขับรถออกนอกขอบเขต แจ้งเตือนขับรถเข้าสู่ขอบเขตนะครับ แจ้งเตือนตอนสตาร์ทรถนะครับ แจ้งเตือน GPS โดนถอดนะครับ และแจ้งเตือนอีกมากมายนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปติด GPS ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะติดตามการเดินทางของ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ โดยการติด GPS DD รุ่น GDD สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ รถ Isuzu D-Max คันนี้พอร์ต โอ บี ดี ทู จะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆครับ เราก็เอา GPS DD ตัวนี้นะครับ เข้าไปเสียบครับ ตอนนี้เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ GPS DD เสียบอยู่ที่ Isuzu D-Max คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตาม Isuzu D-Max คันนี้นะครับ แล้วดูว่า GPS Tracker จะติดตามตำแหน่งได้ตรงตำแหน่งและเรียลทามหรือไม่นะครับ หลังจากเราติดตั้ง GPS เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูตำแหน่งของรถที่ติด GPS นะครับ โดยการเข้าไปที่แอปพลิเคชัน GPS DD ครับ เราก็แตะที่แอปพลิเคชันครับ มันก็จะบอกถึงจำนวน GPS นะครับ ที่ผมดูแลอยู่ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ และมี GPS ที่ออนไลน์อยู่ สอง ตัวนะครับ นั่นคือ สอง ตัวนี้นะครับ เราก็แตะที่อุปกรณ์ออนไลน์ครับผม พอเราแตะแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันจะมีอยู่ สอง ตัวที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นั่นก็คือ GPS ออนไลน์ปกตินะครับ แล้วก็ มีรถคันอื่นๆที่เป็นสีเทาๆเนี่ยมันคือมันออฟไลน์นะครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมยังไม่ได้เอาออกนะครับ ทีนี้เราอยากจะดูตำแหน่งรถของ D-Max คันสีดำนะ เราก็แตะรถ D-Max ดำครับ นี่ครับ เราก็จะเจอตำแหน่งรถนะครับ ที่โหน่งชะชะช่าบะหมี่เกี๊ยวนะครับ จุดที่เราจอดรถอยู่ตอนนี้นะครับ รถเป็นสีน้ำเงินคือรถจอดอยู่นะครับ แล้วด้านล่างนะครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ บ้านวังใหม่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ตอนนี้รถยังจอดอยู่นะครับ สถานะ เอ ซี ซี on หมายถึงว่าตอนนี้ผมสตาร์ทรถนะครับ มันก็เลยโชว์ว่า เอ ซี ซี on แต่ถ้าผมผมดับเครื่องนะครับ ตัวนี้จะโชว์สถานะเป็น เอ ซี ซี off นะครับ ตรงนี้สามารถดูภาพเป็นภาพสตรีทวิวได้นะครับ เราแตะตรงรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันมุมขวาด้านบนนะครับ เราจะเห็นเป็นต้นไม้เป็นหลังคาบ้านเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตำแหน่งแม่นยำมากเลยนะครับ ตอนนี้ว่าเป็นร้านบะหมี่พี่โหน่งนะครับ เราสามารถดูความแม่นยำมากกว่านี้โดยการดูภาพสตรีทวิวครับ ตรงรูปคนยืนกลางวงกลมนะครับ แตะครับ นี่เราจะเจอเป็นภาพที่อยู่ข้างทางนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถแพนได้นะครับ แพนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่านะครับ อยู่ข้างทางนี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตำแหน่งแม่นยำมากเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของภาพสตรีทวิวนะครับ สามารถซูมเข้าได้นะครับ ซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ขอ back ไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีฟังก์ชันพิเศษมากมายนะครับ ในส่วนของตัว GPS รุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะตั้งฟังก์ชันอะไรต่างๆเนี่ย มันจะมีตรงการตั้งค่าครับ มุมขวาด้านล่างนะครับ แต่ที่การตั้งค่าปุ๊บนะครับ มันจะมีการตั้งค่าที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ เช่น แจ้งเตือน over speed แล้วก็แตะตรง over speed ครับ เขี่ยตรงเนี้ยมาด้านขวามือนะครับ แล้วมันจะถามว่าจะให้เตือนตอนขับรถตอน over speed เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าผมตั้งไว้ที่อ่าแปดสิบแล้วกันนะครับ ก็ตกลงแล้วแตะตกลงนะครับ แล้วในส่วนของ geofence นะครับ geofence นี่คือกรณีที่ขับรถออกนอกขอบเขตที่เรากำหนดไว้นะครับ มันจะแจ้งเตือนเรานะครับ มันจะเป็นรูปวงกลมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วถ้ารถขับออกจากวงกลมเนี้ยนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ แล้วเราสามารถกำหนดรัศมีได้นะครับ เราสามารถนี่ครับ ให้เป็นรัศมีใหญ่หรือเล็กยังไงก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเอารัศมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็แตะบันทึกครับ นี่พอเราแตะบันทึกมันถามอีกนะครับ ว่าตัวเนี้ยจะตั้งชื่อรั้วว่าอะไรนะครับ สมมติผมตั้งชื่อรั้วว่าบะหมี่โหน่งแล้วกันนะครับ แล้วอ่าจะให้เตือนตอนไหน เตือนตอนออกนอกขอบเขต หรือเตือนตอนเข้าสู่ขอบเขต หรือให้เตือนทั้งเข้าทั้งออกนะครับสมมติว่าผมเตือน อ่าสัญญาณเตือนเข้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ออกด้วยนะครับแต่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้รถออกนอกขอบเขตสีแดงเนี่ย มันก็จะเตือนทันทีนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของการใช้งานฟังก์ชันนะครับอของ GPSDD รุ่น จี ดี เอส สองหนึ่ง เอ นะครับ เดี๋ยวผมจะขับรถคันนี้ไปนะครับ แล้วดูว่าการชี้ตำแหน่งออนไลน์แบบเรียลไทม์เนี่ย ตำแหน่งจะแม่นยำแค่ไหนนะครับ ลักษณะของการเดินทางนะครับ รถที่ติด GPS นะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราขับรถนะครับ แล้วความเร็วเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เป็นสัญญาณ alarm เตือนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการ tracking ตำแหน่งนะครับ ของรถที่ติด GPS นะครับ เราสามารถ back ไปดูการเตือนย้อนหลังได้นะครับโดยการ back ไปเนี่ยนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการเตือนนะครับ ที่ผ่านมาเราไปดูที่ alarm ได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการเตือนที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้มีการขับรถ over speed นะครับ มันก็จะมีการเตือนเตือน over speed นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีการ over speed ตรงไหนนะครับ เราก็แตะตรงการแจ้งเตือนนะครับ พอเราแตะปุ๊บมันจะบอกเลยนะครับว่ารถ G-Max ดำนะครับ มีการ over speed แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ถนนพหลโยธิน วังเจ้าจังหวัดตากนะครับ ก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เป็นตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่มีการขับรถ over speed นะครับ อีกเตือนหนึ่งที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี่คือก็คือสัญญาณเตือนออกนอกรั้วนะครับ เราแตะตรงดูรายละเอียดครับ นี่ครับ ก็มีการแจ้งเตือนนะครับ ในการออกออกนอกรั้วของบะหมี่โหน่งช่าช่าช่านะครับ จะโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับ นอกจากการเตือนแล้วนะครับ มันยังมีโชว์อีกอย่างหนึ่งที่จะเห็นได้ก็คือการสตาร์ทรถนะครับ เวลาสตาร์ทรถมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับ เป็นการเปิด engine นะครับ เราสามารถดูได้นะครับว่าเปิด engine ที่ไหนก็ดูรายละเอียดตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็แสดงถึงตำแหน่งนะครับที่มีการสตาร์ทรถนะครับ เมื่อกี้ก็สตาร์ทรถที่ โหน่งช่าช่าช่าบะหมี่เกี๊ยว มันก็จะโชว์ตำแหน่งที่เราสตาร์ทรถตรงนี้นะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ เวลาเราดับเครื่องอะไรต่างๆ มันโชว์หมดเลยนะครับเนี่ยครับปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องนะครับ มันโชว์หมดเลยนะครับ อันนี้คือลักษณะของอการแจ้งเตือนนะครับของ GPS DD รุ่น จี ดี เอส สองหนึ่ง เอ นะครับ